สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องโอมเพียงนั้นก็จะได้นำเรื่องราวดีๆนะครับมาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปต่อกันมาเลยนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับการ ห้อยพระแขวนพระประจำปีเกิดนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นจะเป็นของคนที่เกิดปีเถาะนะครับ ว่าดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นยังไงแล้วก็ห้อยพระอะไรถึงจะโชคดีมีชัยจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับก็ลองมาฟังกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการห้อยพระของผู้ที่เกิดปีเถาะนะครับเพราะว่าการห้อยพระนั้นมีทั้งประจำวันเกิดและก็ปีเกิดนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นการห้อยพระประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีเถาะนะครับแขวนพระแบบไหนถึงจะดีก็ลองมาติดตามกันได้เลยนะครับตำราการห้อยพระให้ถูกโฉลกตามวันเกิดแล้วยังมีตำราห้อยพระตามปีเกิดด้วยนะครับเพราะเชื่อกันว่าคนที่เกิดในปีไหนนั้นจะมีนิสัยและกรรมที่ติดตัวมาแตกต่างกันนะครับการห้อยพระให้ถูกโฉลกจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลสู่ชีวิตอีกทางหนึ่งนะครับแต่มีข้อพิจารณาข้อหนึ่งที่อยากจะให้เรียนให้ทราบกันคือการห้อยพระตามปีเกิดนั้นต้องดูที่นิสัยตัวเองเป็นหลักด้วยนะครับ ถ้าเป็นคนใจร้อนก็ต้องเรียกพระที่มีพุทธคุณที่เย็นนะครับถ้าเป็นคนใจเย็นจนเกินไปก็ต้องเรียกพระที่กระตุ้นให้ตื่นบ้างนะครับถ้าเป็นคนชอบทางวัดทางวาอยู่แล้วก็หาพระที่มีพุทธคุณด้านวิปัสสนากรรมฐานนะครับ มาช่วยเสริมนั่นเองนะครับ ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการนำ พระที่ว่าผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นควรที่จะห้อยนะครับห้อยแล้วดีมีโชคมีชัยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ มาฟังดูจุดแข็งกันก่อนนะครับสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะครับสำหรับจุดแข็งผู้ที่เกิดปีเถาะเป็นผู้ที่มีความสงบเสงี่ยมมีความคิดแบบอนุรักษ์นิยมนะครับมีความสามารถทางศิลปะสูงนะครับและการเจรจารู้จักกาลเทศะนะครับเป็นคนปากกับใจตรงกันนั่นเองนะครับพูดจาตรงไปตรงมาไม่ชอบพูดเอาอกเอาใจใครนะครับกล้าพูดกล้าทำนะครับให้ความช่วยเหลือผู้อื่นทำงาน ด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับแต่จะทุ่มเทให้เฉพาะกับงานที่พอใจอยากจะทำเท่านั้นนะครับชอบความสามัคคีปองดองในหมู่คณะนะครับเป็นผู้มีเสน่ห์และผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือค้ำจุนนั่นเองนะครับ แล้วก็ลองมาฟังจุดอ่อนกันดูบ้างนะครับทีนี้นะครับ จุดอ่อนนั้นนะครับเป็นคนใจอ่อนโกรธง่ายหายเร็วชอบต่อต้านกับสิ่งที่ทำให้ตนเองต้องมีอาการเจ็บปวดทางอารมณ์นะครับไม่ชอบการโต้เถียงเก็บความลับไม่เก่งนะครับ ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับชอบให้ผู้อื่นหยิบยืมเงินทองนะครับข้าวของเครื่องใช้นะครับทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นนั่นเองนะครับชอบอาสาทำงานให้ผู้อื่นชีวิตจึงค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะครับนั่นคือจุดอ่อนของผู้ที่เกิดปีเถาะนะครับก็ลองฟังแล้วก็ลองนำไปปรับปรุง ใช้ในชีวิตประจำวันลองดูนะครับเผื่อทุกอย่างจะได้ดีขึ้นกับจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งนะครับ และสำหรับพระของผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นนะครับสำหรับพระเครื่องที่แนะนำนั้นนะครับถ้าใจรักทางด้านค้าขายควรแขวนพระหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับเพราะจะทำให้รวยเร็วเพราะเก่งในเรื่องงานเรื่องการเจรจาอยู่แล้วนะครับและควรจะบูชาพระพิฆเนศด้วยนะครับเพราะให้ท่านอวยพรในเรื่องการงานให้ราบรื่นนั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะมีอยู่2แบบนะครับก็คือเป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงและก็พระพิฆเนศด้วยนะครับตามที่บอกนะครับแต่ว่าสำหรับพระนั้นจะเป็นพระใหม่พระเก่าก็ได้นะครับของครูบาอาจารย์ท่านใดก็ได้นะครับที่สร้างนะครับเหมือนกับแบบ พระหลวงพ่อปานนี้นะครับหรือพระพิฆเนศนะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับพระใหม่พระเก่าก็ได้หาบูชาตามวัดวาอารามต่างๆนะครับที่เราไปทำบุญนะครับก็ลองหาดูนะครับ แล้วก็นำมาอาราธนาแขวนคอหรือบูชาภายในบ้านก็ได้นะครับจะช่วยในเรื่อง การงานนะครับและก็ชีวิตให้รุ่งเรืองและดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดก็ควรที่จะใช้วิทยาในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นำมาบอกกันไว้นะครับแขวนพระประจำปีเกิดนะครับของผู้ที่เกิดปีเถาะนะครับ และก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะครับมันทำความดีนะครับความดีนั้นจะช่วยเราอีกทางหนึ่งนั่นเองนะครับอย่าผิดศีลผิดธรรมนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นการดีนะครับ ก็นำมาฝากไว้นะครับขอให้พี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม